สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองไปมิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะ FC แฟนคลับ
ค่ะ
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ว่ากันว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ร้อนแรงเติบอยู่เด้
แม่นร้อนแรงบ่ร้อนแรงพ่อใหญ่
อืม
อันหลายหลายคนก็สิว่าเอ้ามื้อนี้เฮาคือเป็นหน้าตาแปลกๆเนาะ
แปลกอีหลี
อืม
เออคืออันอันตาก็บ่ทันได้ล้างพี่น้องพอตั้งแต่ลงจากเวทีมามื้อนี้เพิ่นมีงานแสดงวัดวันไหลอยู่วัดป่าห้วยลาดเนาะพ่อใหญ่เนาะเพราะ
อืม อ่ะมันคนละร้อนแรง
ฮะบ่หมายถึงว่าเฮาเฮาพ้องแต่เฮามาเห็นข่าวนี่เฮาก็เลยฟ้าวออกออกมาอัดคลิปจังซี่นะ
อ๋อแมน
บ่ได้ลบเลยเนาะ
เออ บ่ทันได้ลบก็เลยว่าเออบ่ต้องล้างหน้าดอกเฮามาเว้าข่าว
อืม ตกใจคือกัน
ตกใจคือกันพี่น้อง
เออว่าเกิดอีหยังขึ้นกับวงสาวน้อย
ค่ะ
เพชรบ้านแพงที่ที่ว่ากันว่ามี FC แฟนคลับกว่าสองล้านกว่าคน
ค่ะ
เมื่อคืนนี้มีเหตุการณ์หนึ่งที่หลายๆคนโยง มี FC แฟนคลับได้ส่งข้อความมาให้พ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่อ่าอาจสิมีข่าวลงของนางเอกหมอลำเพิ่นว่าซั่น
หมอลำเพิ่น
อืม
แมน
หมอลำเพิ่นเบอร์ต้นๆของประเทศไทย แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นวงใด
อืมเพิ่นบ่ได้ว่าวงใดเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าผู้ใดค่ะ
เอออันอันนี้อันนี้บ่เป็นการโยงแต่ว่ามีคนส่งข่าวมาแล้วพอดีมีข่าวตัวนี้ออกมา
ค่ะ ค่ะ
เออมีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงสาวน้อยเพชรแพงได้ออกมาเว้าพี่น้องว่าเมื่อคืนนี้นางเอกหลักประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็คือ
ค่ะ
นางเอกก้อยชาลินี
ค่ะ
บ่มาทำการแสดง
บ่ขึ้นทำการแสดง
แมนแล้วที่ที่มันแปลกใจไปกว่านั้นก็คือ
ค่ะ
ไม่มีการแจ้งต่อผู้นำบ่ว่าสิเป็นบอสโจก็ดี หรือว่าผู้ที่ดูแลวงหลากหลายคนบ่จังพอหยุดจังสี่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการแจ้ง
ค่ะ
ใครเลย
ค่ะ
ห่วย
แล้วน้องไปใส
ค่ะ
หลายๆคนอยากฮู้แล้วทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ออกมาว่าว่าอย่าทำแบบนี้อีก
ค่ะ
อืม
ก็คือว่าที่จริงแล้วบทของก้อยชาลินีเนาะเพิ่นต้องขึ้นคู่กับพระเอกวัดศิวดลเนาะพ่อใหญ่แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็เรียกว่าอ่าชุลมุนพอสมควรก็คือว่ามีการเปลี่ยนสคริปต์แหมก็คือให้พระเอกวัดศิวดลนี่ขึ้นเวทีผู้เดียว
แมน อืม อืม
โดยที่บ่มีนางเอกก้อยแต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นอ่าบ่บ่สบายบ่หรือว่าเพิ่นเพิ่นจั่งใดเหตุการณ์
อืม อืม มีปัญหาอย่างคาใจกันบ่เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อบ่จักกี่เอ่อกี่มื้อซะไป
เอ่อมีปัญหาอิหยังบ่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้มีการเปิดเผยว่าทางบอสโจก็ดีแล้วก็ทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงนั่นล่ะได้เรียกน้องก้อยมาคุยในเรื่องส่วนโต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เคลียร์ประเด็นส่วนโตกัน
ค่ะ
แล้วอ่าก็นึกว่าแล้วแล้วกันไปแล้วแต่ว่าพ่อเหตุการณ์เมื่อคืนนี่ล่ะน้องบ่ได้แจ้งผู้ใด
ค่ะ
ซึ่งถือว่าอ่าหมอลำเนาะ
ค่ะ
นางเอกถือว่าเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของวงซะไป
ค่ะ
แล้วน้องบ่มาทำการแสดงจังซี่หลายๆคนก็โฟกัสไปว่าเอาเกิดอีหยังขึ้น
ค่ะ
อ่าแล้วทางผู้บริหารเองก็งงมากจังบอโจนี่งงเลยว่าเอ้า คือบ่มาแล้วคือบ่แจ้งผู้ใด
เพราะว่า
เอ่อคือเฮ็ดแบบนี้อิหยังประมาณนี้นะ
ค่ะ ถ้าสิว่าไปแล้วสำหรับนางเอกก้อยชาลินีก็ถือได้ว่าเป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกคนหนึ่ง
อืม แม่น
เป็นนางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นอ่าบางคนก็บอกว่านางเอกก้อยเพิ่นอึดอัดใจอีหยังบ่จังซี่ซึ่งเฮาก็บ่ฮู้รายละเอียดหม่องนั้นนะคะ
อืมอืม อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องรอนางเอกก้อยชาลินีเพิ่นออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้
อืม อืม
แต่ว่าว่างหันเขาไปเช็คแล้วล่ะพ่อใหญ่สำหรับนางเอกก้อยชาลินีเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกมาเคลื่อนไหวอีหยังเนาะ
อืม แม่น
ค่ะ แต่ว่าทาง
อ่าหรือว่าหรือว่าเพิ่นสิบ่สำบาย
ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าบ่สำบายก็น่าสิบอกอ่า
ค่ะ
ทางวงได้มันมันเป็นเรื่องธรรมดาคือว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมันมันเว้ากันได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วที่นี่
เพราะว่า ช่วงหนึ่งเลาก็บ่สบายเดะพ่อใหญ่
เออก็บ่สบายอยู่ก็
เออก่อนก่อน
เออ
เข้าใจเออ
หน้านี้แล้วก่อนหน้านี้เราก็บ่สบายเนาะ
เออ
แต่ว่าก็น่าสิโทรมาล่าหรือว่าโทรไปต้องติดติดต่อได้แน่จังซี่นะว่าเกิดอีหยังขึ้นเพราะว่าทางวงเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็รอจนว่านาทีสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ คือว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่น
อืม
อืม
ติดต่อบ่ได้เพิ่นติดต่อนางเอกก้อยบ่ได้
อืม อืม
จนว่าเอ่อนั่นล่ะพี่น้อง
อืมเอ่อแต่ว่าพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เฮาก็บ่เว้าหยังหลายดอกเพราะว่าขนาดทางวงเพิ่นก็บ่ทันได้ออกมาเว้า
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่าต้องรอฟังจากปากก้อยชาลินีเองหลังจากที่เพิ่นติดต่อกลับมาหรือว่าติดต่อกันได้แล้ว
ค่ะ
หวังซั่นซะเพิ่นบ่อยากบ่อยากเว้าไปหลายห้าลางเที่ยว่าน้องน้องบ่ได้เป็นหยังแต่ว่าอาจสิมีเหตุขัดข้อง
ค่ะ
อืม
เอ่อมันมันสิกลายเป็นเสียหายไปหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เฮาบ่ได้เว้าไปหลายแต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจเด้
น่าตกใจ
ค่ะ
เออเพราะว่านางเอกหมอลำเบอร์หนึ่งเอา
อืม
บ่มาบ่ขึ้นกับวงแล้วผู้เพิ่นสิเอาผู้ใดไปแทนจนนาทีสุดท้ายโทรหาก็บ่ติด
อืม
เออแล้วก็เพิ่นบอกว่าติดต่อมาเพิ่นในใจเพิ่นยังคิดว่าเอออาสิมาอาสิมาอาสิมาล่อล่อไปเรื่อยๆล่อจนฮอดฉากที่ต้องขึ้นแล้วก็ยังบ่มา
อืม อืม อืม
ก็เลยได้เกิดการเปลี่ยนสคริปต์
อืม นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะสำหรับนางเอกก้อยชาลินีแล้วก็บุคลากรของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุคนนะคะ
อืม
บ่ว่าเพิ่นสิอ่าอึดอัดใจจังใดหรือว่าจังใดก็ตามก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นแม่น
หันหน้ามาเว้ามาคุยกันดีกว่าแก้ปัญหาร่วมกัน
อืม มันเกิดอีหยังขึ้นจังซี่แม่นบ่ล่ะเออมันเกิดอีหยังขึ้นเฮากะอ่ากะเคลียร์กันให้เข้าใจซะสิเอาจังใดกะเอาให้มันชัดเจนเ
ค่ะ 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 ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
พราะว่าเอฟ
พ่อใหญ่เนาะ
ซี แฟนคลับอ่าบางกลุ่มบางพวกเขาก็โยงไปว่าเออจังซั่นจังซี่บ่อันนี้เฮายังบ่ทันได้โสกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเอาบัดที่นี่เอาเรื่องนี้จบไป
ค่ะ
เข้ามาสู่บุญดีกว่า
อืมงานบุญซะพ่อใหญ่อะ
ค่ะ งานบุญอ้าวงาน
แม่น
เออ
บุญ
มื้อนี้
น่าฟัง น่าฟัง
ค่ะ
ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยคุณยาสุภาพและกับบอสโจยมนินทร์ผู้นำทีมงานสาวน้อยเป็นสะพานบุญ
ค่ะ แม่นค่ะ
อืม
เพิ่นสร้างหอไตรตัวพ่อใหญ่
แมน
หอไตรอยู่วัดที่บอสโจเพิ่นเคยไปบวช
อืม
ยอดผ้าป่าสำหรับบอสโจเพิ่นเคยโพสต์ก่อนหน้านี้เนาะพ่อใหญ่เนาะว่าอ่าเพิ่นตั้งต้นผ้าป่าที่ห้าหมื่นบาท
อืมอืม อืม
แต่ว่ายอดผ้าป่าสาวน้อยบวกกับ
อืม
เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อย รวมแล้วเป็นจำนวนเงิน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาทหกสิบเจ็ดสตางค์พี่น้อง
อืม โอ้ถือว่าหลาย
มีสตางค์นำบ่ค่ะ
มีสตางค์นำ
แมน
โอ
ก็ขออ้นุโมทนาสาธุถือได้
ค่ะ
โอ้ห้า
ว่าเป็น
สาธุ
หกเจ็ดเลยเนาะ
สาธุเป็นบุญใหญ่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืมห้าหกเจ็ด
นี่พี่น้อง
อืม
บอสโจเพิ่นออกมาโพสต์
อืม
เห็นบ่
แล้วมีอีกก้อนนี้อีกก็มี
ค่ะ
อันใดพ่อใหญ่
ค่ะ
เด็ดสุดเลยตัวนี้
แม่นหยังล่ะ
บุ้ยมือแรกนี่พี่
<laughs>
มือแรงสามทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งสาวอุบล
น้อง
แม่น
สามทุ่มครึ่ง
อิหยัง
ค่ะ
ทางช่องยี่สิบสาม
ค่ะ
อ๋อ
รายการซุปเปอร์มัม
ค่ะ
โอ้ ค่ะ
ที่อุ้งหญิงละกะบอสโจบ
ค่ะ
ไปทายรายการ
อยู่เวิร์กพอยต์นั่นบ่ค่ะอ๋
แมน
ค่ะ
ซี
อ
on air มือแรกนี่แล้ว
สามทุ่มครึ่ง
ว้าว
สามทุ่มครึ่ง
เรียกได้ว่า พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงพี่น้อง
อืม
อืม
ข่อยแค่ข่อยคิดข่อยแค่ข่อยคิดข่อยกะม่วนแล้วพ่อใหญ่ข่อยอยากเห็นแบบโมเมนต์ที่ว่าอุ๋งอิงตอบคำถามลุงหม่ำแหมแล้วสิเป็นจังไดสิไปตับเบิงอยู่เด้เนาะ
สิเป็นจังใด
เออ
เออ
ข้อยว่า
หูอยู่แล้วว่าพ่อใหญ่หม่ำเราบ่ธรรมดาเด้
อืม อืม
คือสิเป็นตาหัวเนาะค่ะพ่อใหญ่
อุ้งอิงนี่ย่านมาตลอดย่านแห้งว่าโอ้ยย่านตาพ่อใหญ่หม่ำแล้วย่านพ่อใหญ่หม่ำแห้งเพราะว่าพ่อใหญ่หม่ำนี่เราสิมักถามแบบปุ๊บเลยเด้แบบ
ค่ะ ค่ะ
บ่
ว่ามุกเรานี่ตบบ่ทันเลยมันเถอะ
อืม
ข้อยว่าเลาสิถามเป็นตาหัวเป็นตาหัวข้อยว่า
แล้วแบบตลกหน้าตายดิแล้ว
โห
อืม
แล้วแล้วแล้วตลกอะแต่ว่าคือจังบ่เราบ่ได้รู้สึกอีหยังสินะ
ตลกหน้าตาย อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะพี่น้องก็บ่อยากให้มีดรามงดราม่าอีหยังดอกนะคะก็สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้บ่พ่อใหญ่ค่ำแล้ว
อืม อืม เครื่องเอฟ
ค่ะ
ซี แฟนคลับกันรุ่นกันว่าเออบ่อยากให้บ่อยากให้เกิดเรื่องเล่าวที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่ามันมันบ่ดี
ค่ะ
อยากให้ทุกคนในวงสาวน้อยเพชรแพง
ค่ะ
สมัครสามัคคีกันกลมเกลียวกัน
อืม
ค่ะ
เออพอไงก็ยังอยู่เคียงข้างสาวน้อยเพชรแพงอยู่เคียงข้างอุ้งอิงเพชรแพงบอสโจยมนินทร์น้ำวงศา
ค่ะ
อืม
และก็บุคลากรสาวน้อยทุกผู้ทุกคนเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สู้ต่อไปชีวิตเฮามันต้องสู้เออว่าซั่นซะสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่แล้วก็อีหลา
ค่ะ ค่ะ
Mungkorn Esarn และกะ
สาวอุบล
สะอุบล
คนแคมของ
คนเข้มของกสิจากล่าล่าจากพี่น้องไปแต่เพียงสำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปหาล้างหน้าล้างตาด้วยเฮาบัดนี้
โอ้ยไข่คักเลยมึง
โอ้
ไข่เทิงไข่เต้นตากแดดพี่น้องเอ้ย
เทิงเปียกน้ำเดะเนี่ย เปียกน้ำพร้อม
นี่ล่ะผู้ใดบ้าง